ผมไม่ต้องมานั่งโฟกัสเลยว่าเราจะใช้เบรกหลังไม่หรือเราจะใช้เบรกหน้า เราใช้รถชิลลงนะ ลมมาเต็มเนี่ยล็อกความเร็วไว้ หกสิบหก นะครับ ไม่ต้องเปิดคันเร่ง เอ๊ะเป็นไง เป็นไง เป็นไง tmax คือ King Scooter CVT เลยก็ว่าได้ feel การขับที่แบบ Scooter ซิ่งที่สุดที่เรานึกออกได้เนี่ย ผมก็ยกให้ให้กับ tmax นะเพราะด้วยความที่คำว่า Scooter อ่ะอ่าถ้าเราให้นิยามว่า Scooter คือ CVT นะครับคำว่า CVT คือเหมือนระบบ Scooter ปกติธรรมดาทั่วไปที่เราขี่ๆในรถเล็กเอาง่ายๆคือระบบเกียร์ CVT เราจะรู้สึกถึงการที่มันไร้รอยต่อ มันจะเป็นการทางหุบทางหุบ ของตัวชุดชามนะครับ ฝั่งหนึ่งหุบฝั่งหนึ่งห่างฝั่งหนึ่งหุบห่างเพื่อเป็นการทดเกียร์ทำให้เนี่ยเราบิดคันเร่งไป เห็นไหมผมจะไม่รู้สึกถึงการเอออย่างนี้เลย เพราะว่ามันจะไม่มีจังหวะเปลี่ยนเกียร์ เพราะว่าการแปรผันของตัวชุดเกียร์จะแปรผันตลอดเวลา อ่า เอาง่ายๆนะครับ มันเลยทำให้ไร้ถึงรอยต่อ ถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียไงหรอ ก็มันไร้รอยต่อ <laughs> เพราะอย่าลืมว่ารถมีเกียร์มันจะมีอาการนะครับ จังหวะเร่งอืดเวลาเปลี่ยนเกียร์เราจะรู้สึกหัวโยกนิดนึง แต่อันเนี้ยจะไร้ซึ่งแรงหัวโยกเลยเพราะว่าอัตราทดเกียร์มันไม่มีรอยต่อจังหวะจับจังหวะคายเลยเกียร์ว่าเราจะเห็นอยู่ใน Scooter เล็กใช้ในเมืองทั่วไปเล็กๆใช่ไหมครับ ไม่ค่อยอยู่ในเครื่องใหญ่ โดยปกติ CVT อ่ะมันเป็นระบบที่ดีนะครับ แต่มันจะมีข้อจำกัดว่าถ้ารถแรงเกินไป หรือเครื่อง ซี ซี ใหญ่เกินไป มันจะทำให้ชุดคลัตช์มันอาจจะจับไม่อยู่ หรือเหวี่ยงไม่ดีหรือว่าลื่นนะง่ายๆเพราะมันเป็นระบบสายพานเหวี่ยงนะครับนีศูนย์ไปเรื่อยๆ แต่มี Yamaha TMAX นี่แหละ ที่ผมใช้คำว่าเป็น king เลยเพราะว่าเป็น Scooter ที่ซิ่งมาก <laughs> เป็นระบบ CVT ที่ เปิดมาปุ๊บมันติดตามมือเลยอะแบบปกติลองนึกภาพเวลาเราขี่ Scooter เวลาเราเปิดคันเร่งเครื่องแรกมันจะรู้สึกเหมือนฟรีๆทิ้งนิดนึง อ่า แล้วก็เหมือนคันเร่งมันค่อยตื้อต่อไปใช่ไหมแต่นี่ที่เปิดมาปุ๊บอารมณ์มันคล้ายๆกับรถ fixed gear ratio เลยที่เปิดปุ๊บไปปั๊บเลย และโดยที่อยู่ในรถเครื่องใหญ่อย่างเครื่องห้าร้อยกว่าซีซีด้วยอ่า นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ตัว tmax นั้นทำได้นะครับ แต่ความของความเจ๋ง tmax มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ tmax เขาออกแบบมา ผมว่า Yamaha ใส่ใจรายละเอียดในการออกแบบแบบทุกจุดนะครับ เพื่อเพิ่มความซิ่งเข้าไป ผมว่าจุดเด่นของ tmax อ่ะ คือโอเค อาจจะเรื่อง CVT แหละ แต่ผมว่าสิ่งที่ผมชอบใน tmax มากกว่านั้นคือการ balance ของช่วงล่าง ความ stable ความนิ่งของช่วงล่างอ่ะทำได้ดีมากๆอ่าอย่างที่บอกว่าด้วยความที่มันเป็นล้อ สิบห้า สิบห้า เนี่ย นึกภาพไหมครับ เราสังเกตว่าเรามักจะเห็นรถสไตล์ touring ที่เป็น big scooter เนี่ย อ่า มันอาจจะเป็นทรง touring เนี่ย เพราะส่วนใหญ่จะเป็นล้อหน้า สิบเจ็ด ล้อหลัง สิบห้า อะไรก็ว่าไป ล้อหน้าจะใหญ่ เขาจะไม่ใช้ สิบห้า สิบห้า เหมือนใน tmax เพราะว่าอะไร ในรถที่ ถ้าจะล้อ สิบห้า สิบห้า แล้วเรามาขับซิ่ง ระบบเบรกระบบอะไรกับล้อเล็ก มันต้องถึงกว่านี้คำว่าถึงในนี้ไม่ใช่เบรกดีแล้วอยู่จบนะครับ การจับเบรกจังหวะโช้คยุบ จังหวะการกระจายน้ำหนัก มัน control มันทำยากในล้อ สิบห้า สิบห้า แต่อีกนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ tmax แหกกฎและทำได้นะครับ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือว้าวยิ่งกว่า คือเขาใส่ ไอ เอ็ม ยู ทำให้มันลดข้อจำกัดตรงนั้นไปได้อีก อ่าลองนึกภาพไหมครับว่าอย่างในรถล้อเล็กเนี่ย สังเกตว่าทำไมผมถึงบอกว่าบิ๊กไบค์เนี่ยใช้เบรกหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปได้เลย เบรกหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเบรกหลังอะไม่ต้องไปกำมันเลยนะซ้ำไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้แข่งขันในสนาม เราใช้แต่เบรกหน้า เพราะว่าบิ๊กไบค์มันล้อหน้า สิบเจ็ด นิ้ว ยาง สิบเจ็ด นิ้วอ่ะ ร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ ขอบสิบเจ็ดเนี่ย มันเอาอยู่แล้ว ยิ่งมี เอ บี เอส ยังไงก็อยู่นะครับ แต่พอในรถล้อ สิบห้า ในรถล้อเล็กเนี่ย การที่เรากำเบรกแรงเกินไป อ่านึกภาพไหมครับ ล้อมันวงเล็กอ่ะ โอกาสที่ เอ บี เอส มันจะทำงานหรืออาการรถมันจะออกเยอะกว่าล้อ สิบเจ็ด อ่า ซึ่งอย่างที่บอกว่าในปีนี้ Yamaha ใส่ระบบ ไอ เอ็ม ยู เข้ามาใน tmax สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไอ เอ็ม ยู คือรถจะรู้สถานะรถเอียง และแรงเฉื่อยของตัวรถทำให้ตัวรถเนี่ย นอกจากมีระบบ เอ บี เอส ปกติแล้ว เขาจะมีเรื่องตัว brake control ที่มันเป็นขั้นกว่าขึ้นไปอีกคำว่าขั้นกว่าขึ้นไปคือ ตัวรถมันจะรู้เนี่ยอันนี้เราตั้งตรงอยู่นะ เรากำเบรกธรรมดาอ่ะระบบปั๊มเบรกก็ทำปกติ แต่ถ้าเราเร่งมา เรากำให้ เอ บี เอส ล็อกเลยอึ๊บเนี่ย มันจะมีส่งการกระจายแรงเบรกไปล้อหลังด้วย หรือว่า control caliper เบรกให้มัน smooth มันนิ่งที่สุดอยู่ในมือที่สุด อันนี้คือเบรกล้อตรงๆนะครับ แต่ความเฟี้ยวของ tmax ในตัวนี้ที่มี ไอ เอ็ม ยู เข้ามานั่นคือ เราสามารถเบรกหน้าในโค้งได้แรงได้อีก <laughs> ถามว่าเพราะอะไร ลองนึกภาพนะครับ basic พื้นฐานการขี่มอเตอร์ไซค์เลย เวลาเราขี่รถเนี่ย ถ้าเรากำเบรกหน้าแรงเกินไป รถเอียงอยู่ รถจะตั้งตรง ถ้าเราเบรกหลังในขณะที่อยู่เราเข้าโค้ง รถจะพับลง อ่านะครับเขาถึงบอกว่าเบรกหลังมันเอามีไว้ใช้แต่งในโค้ง เพราะว่าสมมติเรามาเร็วเกินไปรถมันพับไม่ลงเนี่ยเรากำเบรกหลังหรือเหยียบเบรกหลังเนี่ยรถมันจะเอียงง่ายเลย แต่บางคนลองนึกภาพไหมเคยไหมว่าเนี่ยขับมาปุ๊บเบรกหน้าเฮ้ยทำไมรถมันไม่เลี้ยววะเอาแต่จะตรงแหกมาอย่างเดียวคือเนี่ยสมมติเรามาล้นใช่ไหมเรากำเบรกเยอะรถมันเหมือนมันจะบานออกไปเพราะรถมันจะตั้งตรงเดียวนี่คือสัจธรรมหรือฟิสิกส์ในรถที่ไม่มี ไอ เอ็ม ยู หรือไม่มี Cornering เอ บี เอส แต่ใน Yamaha TMAX รวมถึงพวก Big Bike ตัวพรีเมียมของ Yamaha เนี่ยเขาจะมี ไอ เอ็ม ยู เข้ามาเป็น brake control เข้ามาคือ จังหวะที่เนี่ยเราขับเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับปึ๊บผมใช้แต่เบรกหน้านะไม่ใช่เบรกหลังเลยเห็นไหมโดยปกติถ้าเราใส่เบรกหน้าเยอะเกินไปแล้วมันล้นรถมันจะแทงตรงออกไปเลยรถมันจะพับรถเลี้ยวไม่ลงนะครับ แต่นี่คือมันรู้ว่าเออรถมันพับเลี้ยวอยู่ มันจะคลายแรงเบรกนะครับ เพื่อให้รถมัน stable อยู่ในโค้งโดยที่รถไม่ตั้งตรง มันเลยทำให้เบรกมันอยู่ในมือหมดเลยนะครับ เราจะมาเร็วยังไงเราอยากเบรกเยอะกว่านี้เราก็กำเบรกให้มันเยอะขึ้นแค่นั้นก็คือจบนะครับ มันเลยทำให้รถมันขี่ง่ายเลยเบรกหลังไม่ต้องยุ่งเลย <laughs> เอาง่ายๆนะครับแต่ยังว่าพอมันเป็นล้อ สิบห้า เนี่ย อาการพวกเหล่านี้มันจะออกมาเยอะ แต่พอมันมี ไอ เอ็ม ยู เข้ามาช่วยปุ๊บอิเล็กทรอนิกส์มันเข้ามาแก้ตรงเนี้ยทำให้รถมันไม่มีอาการเลย มันเลยกลายเป็น feel ที่ว่าเออสิบห้า สิบห้า มันเป็น feel ของความซิ่งอ่ะอ่านึกภาพไหมครับว่าใส่ สิบเจ็ด มันจะเป็น feel touring ไปละ สิบเจ็ด สิบห้า มันจะ feel touring ใช่ไหมแต่พออย่างเงี้ย เนี่ยผมล้นมาปุ๊บผมกำเบรกหน้าผมพับผมมองปุ๊บผมเลี้ยวได้เลย โดยที่รถจะไม่มีอาการขืนตั้งตรงเลย อ่า นี่คือตัว brake control นะครับ เอาง่ายคือถ้าผมปิด brake control เนี่ยมันปิดได้นะ ถ้าผมปิดเมื่อไหร่ แล้วเราผมเบรกเหมือนเดิม เนี่ยสมมุติเราเลี้ยวปุ๊บเนี่ยแล้วเรากดเบรกแรงปุ๊บมันจะพุ่งไปหาตากล้องทันทีเลย <laughs> ถ้าเราเบรกน้ำหนักเกินนะครับ หรือถ้าแม้กระทั่งเราเบรกเกินจน เอ บี เอส มันทำงานนะครับ ตัวนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่า feel เบรกมันอยู่ในมือมาก โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกเนี่ยผมแตะเบรกหน้าเดี๋ยวนะอยู่ในโค้งแตะเบรกหน้าเดี๋ยวตึ๊กตึ๊กตึ๊กเห็นนะ เบรกหลังไม่ต้องไปยุ่งมันเลย เฟี้ยวมากเฟี้ยวมาก คือผมว่าตัวนี้มันคือไฮไลท์ในตัวนี้เลยนะ ที่ทำให้รู้สึกว่าคำว่า scooter big scooter ใน tmax มันขี่สนุกได้อีก อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ tmax ที่มันว้าวมากคือ เขากระจายน้ำหนักของตัวรถได้ดีมากๆ ใครลองคร่อมจะรู้เลยว่า เออรถมันเบานะ แล้วมันพลิกง่าย อย่างที่บอกว่าอันนี้ส่งล้อสิบห้า สิบห้าและหนึ่งแต่ถ้าเราถอด fairing ออกทั้งหมด เราจะเห็นเลยว่าตัวรถเนี่ยเครื่องเขาเป็นแนวระนาบอยู่ที่พื้นเลย อ่า โดยปกติรถสองสูบเนี่ยมันจะมีองศาที่เฉียงเฉียงขึ้นมานิดนึง อ่าถ้าเราลองนึกภาพรถในตลาดนะครับ มันจะเฉียงเฉียงแต่ในตัว tmax เนี่ยรถเนี่ยสูบเสื้อสูบเนี่ยเขานอนแทงไปข้างหน้ากับพื้นเลยนะครับทำให้จุดศูนย์ถ่วงมันจะอยู่ต่ำมาก แล้วอีกจุดหนึ่งเลยคือ ความเฟี้ยวของ cvt ที่อยู่ใน tmax นั่นคืออะไร เขาไม่ได้เอารถทดกำลังไปทิ้งน้ำหนักไว้ที่ล้อหลังนึกภาพไหมครับ รถ scooter ทุกรุ่น เม็ดชามเนี่ยมันจะพ่วงแต่เครื่องแล้วก็พ่วงไปที่ล้อหลังนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำหนัก unsprung หรือน้ำหนักใต้สปริงของล้อหลังมันจะเยอะมากๆทำให้เราเลี้ยวไม่ค่อยเข้านะครับในรถเล็กมันถึงซิ่งไม่ค่อยได้มาก เพราะว่าการกระจายน้ำหนักมันไปอยู่ที่ล้อหลังเป็นส่วนใหญ่ อารมณ์เหมือนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเหมือนกันที่น้ำหนักมอเตอร์ไปอยู่ที่ล้อหลังอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าเวลาเข้าโค้งมันจะท้ายมันจะบานออกเดียวเลย แรงเหวี่ยงที่ล้อหลังมันเยอะนะครับ แล้วก็แรงกระทำที่โช้คหลังมันจะเกิดขึ้นเยอะเพราะมันต้องรับน้ำหนักของตัว unsprung ล้อหลังเยอะ แต่พอใน tmax เขาเอาระบบอยู่ใน body เลย แล้วก็พ่วงตัวมูเล่ไปที่ล้อหลังเหมือนเป็นสเตอร์เซอร์หน้าสเตอร์หลังนะครับ ให้ล้อหลังอ่ะมีแบกรับน้ำหนักแค่ตัวผู้เล่อย่างเดียวแล้วก็สายพานคือจบเลย ไม่ต้องมานั่งรับน้ำหนักชาม น้ำหนักเม็ด น้ำหนักตัวคลัตชอะไรไม่มีเลย นี่อีกสิ่งหนึ่งเลยมันเลยทำให้ตัว tmax เนี่ย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมันเป็น feel ที่มันเฟี้ยวมาก เพราะว่าน้ำหนัก unsprung หรือน้ำหนักใต้สปริงของล้อหลัง มันเฟี้ยวมากๆอ่ามันจะไม่เหมือน scooter ปกติทั่วไปที่ทุกอย่างไปฝากไว้กับล้อหลังหมด มันเลยทำให้มันเอาง่ายคือ feel มันจะเป็น feel เหมือนขับขับรถบิ๊กไบค์แล้วนึกภาพไหมบิ๊กไบค์ที่เครื่องอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็สเตอร์หน้าคล้องโซ่ไปสเตอร์หลัง อ่าแล้วพออันนี้มันเป็น แต่อันนี้เขาเปลี่ยนจากโซ่มาเป็น belt ข้อดีของ belt คือ belt จะได้น้ำหนักที่เบากว่าโซ่ เพราะน้ำหนักของตัวสายพานมันเบากว่าน้ำหนักโซ่ทั้งเส้นนะครับ อันนั้นก็ลดน้ำหนัก unsprung ไปได้อีก อ่า ก็ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวมาก กับอีกจุดหนึ่งเลยคือ ทำไม tmax ถึงมีระบบคลัตช์ที่มันโคตรซิ่ง เพราะว่าโดยปกติ scooter ทั่วไปมันจะเป็นระบบที่นึกภาพไหมครับชุดคลัตช์ที่อยู่ที่ล้อหลังดุมล้อหลังเนี่ยมันจะเหวี่ยงออก แล้วแผ่นคลัตช์มันจะคล้ายๆกับดรัมเบรกละที่มันจะบานถ่างออกมา เพื่อจับ กับล้อหลังอ่าเพื่อให้มันไปเกิดการ engage ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยจะเป็นระบบแผ่นคลัตช์เปียกอยู่ในห้องเครื่องยนต์เลย แต่เป็นการระบบเหวี่ยงเหมือนกันเหวี่ยงไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะเป็นระบบ mechanic เหมือนกันที่เป็น physical ที่พอ มันเกิดการเหวี่ยงปุ๊บคลัตช์จะมีการดันจากกันอ่า ข้อดีของตัวนี้คือจะได้ feel จับคลัตช์ที่ดีมากๆ อารมณ์เหมือนบิ๊กไบค์เลยนี่คือสาเหตุว่าทำไม tmax ออกตัวปื๊ดป๊าดมันแบบโอ้โหคลัตช์ทำไมมันกดดีอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนรถ scooter ที่มันจะมีช่วงฟรีนิดนึง แล้วกว่าคลัตช์มันจะจับใช่ไหมครับ อันนี้แหละคือ tmax แต่สิ่งหนึ่งเลย คนต้องระวังนิดนึงนะครับ น้ำมันเครื่อง เอาง่ายๆคืออย่าไปซี้ซั้วใส่นะครับ บางคนเห็นว่าเฮ้ยมันคือระบบ cvt scooter เราเอาน้ำมันเครื่องรถ scooter มาใส่คลัตช์ลื่นนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็นระบบคลัตช์เปียก ที่แผ่นคลัตช์มันอยู่ในห้องน้ำมันเครื่องนะครับ นั่นทำให้น้ำมันเครื่องเราต้องใช้น้ำมันเครื่องรถเกียร์ธรรมดานะครับอ่าน้ำมันเครื่องบิ๊กไบค์ทั่วไป อย่าเผลอใส่ผิด <laughs> ซึ่งหลายคนเข้าใจผิดแล้วใส่ผิดไปนะครับ อ่า ก็มีอะไรเข้าสู่เนี่ยรถระดับนี้นะครับ แล้วก็เรื่อง belt เบลอะไรก็ maintenance มันให้ตรงตามระยะเวลา มันจะเป็น feel ที่แบบ เฟี้ยวฟ้าวมากๆ อย่าบอกว่าอะไรรู้ไหม ผมพูดสดในขณะที่ขับขี่นะครับ เมื่อกี้เข้าโค้งโดยไม่เสียสมาธิเลยเพราะว่ามันขี่สนุก ขี่เพลินอะขี่ไปพูดไปได้นะครับ เสียงลมตอนนี้แรงนะเพราะใช้ความเร็วประมาณหนึ่งเป็นรถที่ขี่ง่ายมากละมุนอะเพราะว่าผมไม่ต้องมานั่งโฟกัสเลยว่าเราจะใช้เบรกหลังไม่หรือเราจะใช้เบรกหน้า เราใช้เบรกหน้าเดี๋ยวแล้วก็มองไปเรื่อยๆแล้วพูดไปเรื่อยๆแล้วขับไปเรื่อยๆได้นะครับ ด่วนร้อยสี่ยังโคตรนิ่งเลย โคตรแรงแต่มันแรงแบบ smooth นะครับสไตล์ cvt ถ้าเปรียบเทียบอย่าง YAMT อ่ะอันนั้นเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน Yamaha YAMT เนี่ยเขาจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดาแหละ ที่มีอัตราทดเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่มีมอเตอร์ในการเตะคลัตช์ เขาเรียกว่าเหนี่ยวคลัตช์หรือดันคลัตช์แล้วก็เตะเกียร์ให้ แนวคิดมันจะต่างกับ cvt ตัวนี้นะครับที่เป็นระบบ cvt ซิ่งผมชอบ feel เบรก feel เบรกมันเบรกดีมากอะเบรกแบบอยู่ในมือแบบ feel ดีอ่ะ รู้สึกว่ามันมั่นใจนะครับ แล้วจะบอกว่าตัวนี้เป็น ชิวไฟฟ้าด้วยนะ กด เนี่ย แล้วก็เลื่อนขึ้น อ่า ยกขึ้นนะครับ อ้าวโอ้เออลุงนี้เปิดชิวไฟฟ้าขับดีกว่า เออเสียงลมน้อยไปเยอะเลย เมื่อกี้ผมกดชิวลดลงนะพอลดลดชิวลงนะ ลมมาเต็มนะครับ เอาชิวขึ้นต่อ ตรึบเงียบกิ๊บอ่าอย่างกันใส่ noise cancelling <laughs> แต่ต้องกดดูดีๆนะ ไม่ใช่กดบางทีอ่ะ มันไปอยู่ที่ heat grip เนี่ย มือมันก็จะอุ่น heat ตูดก็มีนะครับ ตัวอุ่นเบาะนะครับ ตอนแรกผมเล่นไม่ถูกนะผมกดซิเนี่ยหาไม่เจอนะ กดไปเรื่อยๆ กดกดทำไมเบาะมันร้อนจังเหงื่อออกแล้วมันนั่งอ๋อเปิดฮีเตอร์ที่ก้น อีกจุดหนึ่งคือท่านั่ง riding position ผมชอบมากเลย มันเป็น feel ท่านั่งที่ไม่เหมือนรถ scooter ปกติทั่วไปนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ปกติท่านั่งอ่ะมันจะเหมือนเราจมอยู่ในเบาะใช่ไหม และแฮนด์มันก็จะสูงสูงขึ้นมา แต่เนื้อตัวนี้ผมรู้เลยว่าแฮนด์มันจะอยู่ในระดับที่ต่ำแล้วเบาะมันจะสูง มันเป็น feeling ท่านั่งที่ขี่โคตรดีอ่ะเอาจริงผมโคตรชอบเลย ไม่เหมือน scooter ปกตินะครับอ่ะอย่าง scooter รถเล็กผมว่าจะรถเล็กรถใหญ่หรือ big scooter ค่ายอื่นเนี่ยเขาจะเป็นช่วงที่มันรู้สึกว่าเหมือนขี่ chopper หน่อยสไตล์รถ touring คือแฮนด์น่ะมันจะสูงขึ้นมา แล้วเราจะจมเข้าไปในเบาะแต่ตัวนี้คือระดับแฮนด์น่ะมันอยู่ค่อนข้างเตี้ยนะครับ ไม่ค่อยสูงมาก อันนี้สรีระผมที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะ ผมรู้สึกว่ามัน feel ดีเลยแหละ แม่เจ้าขี่โม้ไปความเร็ว ร้อยสามสิบ <laughs> เพลินจริงๆ แล้วก็อยากบอกว่าตัวนี้มี cruise control ด้วยอ่ะเนี่ยล็อกความเร็วไว้ หกสิบหก นะครับ ไม่ต้องเปิดคันเร่ง เอ๊ะเป็นไง เป็นไง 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 แล้วก็เวลาจะยกเลิกก็กำเบรกฟึบนี่ออกจาก cruise control นะครับ แล้วบอกว่าตัวนี้จะมีโหมด โหมด T กับโหมด S ด้วยนะครับ โหมด T ความดุดันไม่เกรงใจใครจะลดน้อยลง อ่ะ มันจะเป็นโหมดที่ชิลขึ้น touring แหละง่ายๆนะครับ ขี่สบายขึ้น แต่ถ้าต้องการความ aggressive กดโหมด S มันจะตืดตาดยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งเลยคือตัวเนี้ยใน generation ที่ เก้า นะครับ tmax Gen เก้า เนี่ย ต่างกับ Gen แปด ตรงที่ว่าเขาจะมีการปรับเรื่องตัวสปริงกดคลัตช์นะครับ ที่ทำให้มัน smooth ขึ้น อ่า มันจะ smooth ขึ้นแบบรู้สึกได้เลย เราจะรู้สึกถึงช่วงว่าง gap ที่มันต่างระหว่างโหมด T กับโหมด S อ่าแต่ก่อนในโหมด T กับโหมด S มันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ในใน generation ที่ แปดหรือโฉมก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าคลัตช์มันตึงตังเกินไป อ่าแต่พอเขามาใช้ตัวสปริงคลัตช์เบอร์แบบนี้ มันทำให้ character คือจริงๆคลัตช์ physical มันเหมือนเดิมนะครับ แต่พอน้ำหนักของการกดคลัตช์แบบนี้ในโหมด T โหมด S ที่ control โดยกล่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันให้ feel ที่รู้สึกว่ามันแตกต่างกัน ตัวรถสูงนะครับ ไม่เตี้ยนะครับ แต่ผมชอบนะ แรกๆเลยคนไม่เคยขี่บิ๊กไบค์ก็อาจจะรู้สึกว่านิดนึงว่าเออมันสูงนะ แต่ผมว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะชินนะครับ scooter CVT อีกจุดหนึ่งคือไม่มีเกียร์ว่างนะครับ เบิ้ลปุ๊บ บิดไปปั๊บ ก็เลยดับเครื่องกลัวรถไหล ก็ดึงเบรกมือเอานะครับ เบรกมืออย่างนี้เลย นี่ดึง นี่เนี่ยไม่ไปไหนละ ปลดเบรกมือก็ปลดกลับมา นี่แบบนี้นะครับ ปกติ scooter ทั่วไปมันจะเปิดจากข้างหลังขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกี้ผมก็เปิดเฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้ เขาเปิดอย่างนี้นะครับ <laughs> เขาเปิดอย่างนี้ ผมว่าการกระจายน้ำหนักเขาทำได้ดีนะเบาะเนี่ยรถมันจะนั่งอยู่ตรงกลางเลย เห็นไหมครับในชุดขับเคลื่อนที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็นแค่ผู้เล่พ่วงมาเฉยๆ ถามว่า tmax เกิดมาเพื่อใคร คนที่ต้องการ feel ของความซิ่งของ tmax นะครับ เรียกว่า TechMax tmax เลยว่าตัวท็อปสุดนะครับ มันจะเป็น feel ที่ซิ่งมากอ่าด้วยความโดดเด่นของช่วงล่างที่การกระจายน้ำหนักที่ผมเล่ามา คือมันเฟี้ยวฟ้าวมากจริงนะครับ แล้วมันเลยทำให้รู้สึกว่ารถมันขับสนุกอ่ารถมันอาจจะเขาเรียกว่า ซี ซี มันอยู่ ห้าร้อย ซี ซี ผมว่าอยู่ในช่วงกำลังที่ขับสนุกนะครับ นี่คือ scooter CVT ที่แรงที่สุด ใช้คำว่าแรงที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าข้อจำกัดของ CVT อย่างที่บอกว่าในอยู่ในเครื่องใหญ่กว่านี้ มันมีโอกาสที่จะลื่นได้ แต่ถามว่า feel ล้อ สิบห้า สิบห้า ผมว่าประมาณนี้ถือว่ากำลังขับดีและขับสนุกเลย เป็น feel ที่ต้องลองนะ เป็นลองผมว่ารู้เลยว่า character ผมว่าค่ายอื่นไม่มีใครทำอารมณ์นี้ อ่า ส่วนใหญ่ทุกค่ายจะไปโฟกัสกันที่ว่า Big Scooter แบบ Touring มากกว่า สังเกตล้อ สิบเจ็ด มาเลยนะครับ อันนี้คือ สิบห้า สิบห้า แล้วเอาระบบควบคุมเสถียรภาพที่มันว้าวจริงๆ รถแต่ละรุ่น ถามว่ารุ่นไหนดีที่สุด ใช้คำว่ารุ่นที่ตรงจริตเรามากที่สุด แต่อยากบอกว่า tmax ในตัว Generation ที่ เก้า คือไม่ใช่ tmax Gen เก้า เดี๋ยว tmax ทุกตัว เอาง่ายคำว่า tmax เนี่ยมันคือ King Scooter ที่ซิ่งที่สุดละ ใครชอบความซิ่งของตัว scooter tmax นั่นคือคำตอบนะครับ scooter ซิ่งจริงๆ ถ้าในโค้งผมเรียกว่าความนิ่งความ stable การเซตช่วงล่างของ tmax เนี่ยมันทำให้การอยู่ในโค้งเนี่ยมันละมุนแบบละมุนจริงๆฮะคนที่ชอบแบบขี่ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่ด้วย เป็นอะไรที่เฟี้ยวจริงๆฮะต้องลองต้องลองแล้วจะรู้นะครับโอเควันนี้เรื่องเรื่องมากแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ